สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้แนวกินแลงมาสู่กินครับ ซุปเห็ดบดใส่ปลาทูครับ ผักก็จะเป็นผักลวกเนาะครับ ผักกาดลวก กะหล่ำ แล้วก็หน่อไม้ต้มครับ ผักสดก็มีแค่นี้แหละครับนี่ อันถั่วฝักยาวกับอันผักหอมเปรย์ครับ หรือผักชีฝรั่งเนาะครับ มาครับ มากินนำกันแซ่บๆครับ ยามมื้อแลงครับ เห็ดบดไปเก็บมามื้อเช้านี่ครับ ข้าวเหนียวครับ ฮ้อนๆครับ หอมครับ ข้าวใหม่ มาเด้อครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงครับ มากินแซ่บๆนำกันครับ คำใหญ่ๆครับ เข้าท่าครับ เข้าท่า ไข่ต้ม ตุ๋ยคำใหญ่ๆเลยครับ หน่อไม้ต้มครับ แซ่บครับ นัว ป่นใส่บัก โอ้ บ่แม่น ซุปใส่อันบักพริกผงครับ แล้วก็จี่หอมแดง กระเทียมตำใส่นำกันเนาะครับ เห็ดบดอ่อนๆซะล่ะครับเนี่ย ไปพ้อยามมื้อ ไปพ้อหว่างหั้น ช่วงสายๆนะครับ เห็นเขาเจ้าไปเก็บเห็ดไหมครับ ก็เลยอยากไป ถือว่าโชคดีอยู่เนาะครับ ได้เห็ดมาส่ำนี้ก็ได้ แซ่บครับ โดนๆ โดนๆ ได้กินเทื่อครับ ซุปเห็ด ซุปเห็ดบด หรือซุปเห็ดกะด้างเนาะครับ เข้ากันตะนายกับผักลวก ตุ้ยคำใหญ่ๆ เลยครับ แซ่บครับ แซ่บๆครับ มาเด้อครับ กะหล่ำลวกครับ สุดยอดครับ แซ่บ ครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป กินซุปเห็ดบดเนาะครับ แซ่บๆ ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ